สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูเผือกฉาบกันค่ะ ดูจากต้นคลิปนะคะ เผือกที่เราฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปให้เพื่อนๆดูเนี่ย มันค่อนข้างจะกรอบนะคะ ไม่มีความเหนียวเลย แล้วก็เป็นเงาเป็นมันสวยงามนะคะ การทำเนี่ยก็ง่ายมากๆเลย ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ วัตถุดิบก็เป็นวัตถุดิบที่สามารถหาได้ตามบ้านทั่วๆไปเนี่ยนะคะ เครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยเราก็น่าจะมีกันอยู่แล้วนะคะ การทำเผือกฉาบเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแยกในส่วนของการทำตัวเผือกแล้วก็ตัวน้ำฉาบกันนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเผือกก่อนเผือกเนี่ยก่อนที่เราจะนำเขามาหั่นบนเขียงแบบนี้ให้เราล้างเขาให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างเอาดินออกให้หมดเลย เพราะว่าพอหลังจากที่เรา นำเขามาปอกเปลือกอะไรอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่ล้างแล้วนะคะ เราจะมีแต่การซับให้แห้งเพื่อที่จะทอดให้เขากรอบได้ง่ายนะคะ พอเรา ตัดหัวตัดท้ายเผือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาปอกเปลือกกันค่ะ เปลือกก็ ปอกเอาส่วนที่มันตะปุ่มตะป่ำออกด้วยนะคะ ตรงไหนที่ดูเป็นกระดำกระด่างก็ให้ฝานทิ้งนะคะ ยางของเผือกเนี่ยอาจจะทำให้เราคันมือได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครมือไม่ด้านพอเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นถุงมือนะคะ เพื่อที่ว่ายางเขาจะได้ไม่กัดมือค่ะ เมื่อเรา ปอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาทำให้เขาฝานเขาออกมาเป็นแผ่นๆกันค่ะ โดยเราจะใช้เป็นตัว peeler ปอกผลไม้เนี่ยแหละค่ะ ใครมีเครื่องสไลด์ก็ได้นะคะ อันนั้นก็น่าจะสะดวกกว่า แต่อันนี้สำหรับบ้านธรรมดาที่ไม่ได้มีเครื่องสไลด์เอาไว้นะคะ แต่ทุกๆบ้านก็น่าจะมีเป็นตัว peeler ปอกผลไม้แบบนี้นะคะ เราก็นำเขามาฝานให้เป็นแผ่นบางๆเลยค่ะ ใน ในขณะที่เรากดลงสันมีดลงไปเนี่ย อย่าให้อย่าออกแรงเยอะจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะแผ่นของตัวเผือกของเราเนี่ยจะค่อนข้างหนา เวลาทอดก็อาจจะกรอบไม่ ไม่กรอบไม่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝานออกมาให้เขาเป็นแผ่นบางๆค่ะ ไม่ต้องออกแรงเยอะเกินไปนะ อยากได้แผ่นใหญ่แผ่นเล็กแค่ไหนเนี่ยก็ตามชอบได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ฝานเขาออกมาเป็นแผ่นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จับๆดูเนี่ยจะรู้สึกว่าเขามีความชื้นนะคะ มีความเปียกอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะนำเขาไป ผึ่งค่ะ จะผึ่งลมก็ได้ ผึ่งแดดก็ได้นะคะ ผึ่งใช้ระยะเวลาในการผึ่งเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเองค่ะ เพื่อนๆให้เขาพอ แห้งลงจากตอนนี้นะคะ ไม่ได้ผึ่งจนเขาแห้งจัดอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็แค่ผึ่งให้ตัวน้ำที่อยู่บนตัวเผือกของเราเนี่ยเขาระเหยออกไปบ้างนะคะ เวลาทอดเนี่ยจะได้กรอบได้ง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ผึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอมาลองจับดูแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเขาค่อนข้างแห้งขึ้นกว่าตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมนำเขาไปทอดกันเลยค่ะ โดยการทอดของเรานะคะ เราก็จะตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางนะคะ ค่อนไปทางไฟอ่อนเลย เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ยเผือกเขาจะไหม้ก่อนที่เขาจะกรอบนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ยเราใช้น้ำมัน ให้เยอะนิดนึงนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ยเราก็ใส่ตัวเผือกของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ โดยในระหว่างที่เราทอดเนี่ยเราอย่าคนบ่อยเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าคนจนบ่อยเกินไปเนี่ยเผือกของเราเนี่ยเขาจะมีความแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ อันนั้นก็สำหรับใครที่ชอบแผ่นใหญ่ก็อาจจะไม่จุใจ ทอดมาสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะเริ่มหดลงแบบนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือยังใช้ไม่ได้นะคะ รูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยอาจจะดูว่ากรอบแล้ว แต่จริงๆแล้วยังนะคะ เราจะต้องทอดจนกว่าน้ำมันจะเริ่มนิ่งแบบนี้เลยค่ะ คือพอน้ำมันไม่เดือด ไม่ ไม่ ไม่เดือดจัดแบบตอนแรกๆเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ก็ให้เราตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ สะเด็ดน้ำมันแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราจะมาทำตัวน้ำฉาบกันค่ะ วัตถุดิบของตัวน้ำฉาบเนี่ยก็มีเพียงแค่น้ำตาลทรายค่ะ เราใช้ทั้งหมด หกสิบ กรัม แล้วก็น้ำเปล่านะคะ หกสิบ มิลลิลิตรค่ะ เนยเราใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ใช้ทั้งหมด สามสิบ กรัม ตามคลิปนะ แต่สำหรับเรารู้สึกว่าอาจจะลดให้เหลือสัก ยี่สิบ ก็ได้ เพราะว่าใน ในตัววิดีโอที่เราทำออกมาเนี่ยมันค่อนข้างมันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เกลือเนี่ย หนึ่งทับสี่ ช้อนชาค่ะ วัตถุดิบหลักๆก็มีเท่านี้เลยนะคะ เราก็จะไปทำน้ำฉาบกัน ก็ใส่เนย ใส่น้ำ ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือ ก็คือใส่ส่วนผสมทั้งหมดนั่นแหละค่ะ ลงไป จากนั้นนะคะ เราก็ตั้งไฟค่ะ โดยการทำน้ำฉาบเนี่ยเราจะใช้ไฟปานกลางในการทำนะคะ ก็พอเปิดไฟแล้วเนี่ยเราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาละลายเข้ากันดี หากว่าใครมีใบเตยก็สามารถใส่ลงไปได้ด้วยนะคะ ตอนจะใส่ตอนนี้หรือว่าจะใส่ตอนทอดเผือกก็ได้นะคะ เขาก็จะหอมยิ่งขึ้น แต่จริงๆอ่ะไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เผือกเขามีความหอมในตัวอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งเรามีน้ำฉาบที่เป็นเนยเนี่ยก็จะหอมเนยมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องหาอะไรมากลบได้ แต่เผื่อไว้สำหรับใครที่ชอบกลิ่นใบเตยก็สามารถบอกไว้ก่อนว่าสามารถใส่ลงไปได้นะคะ ตอนนี้เราก็ คนเคี่ยวจนน้ำตาลน้ำฉาบของเราเนี่ยเขาเริ่มมีความเหนียว แล้วก็เริ่มเป็นฟองที่แบบว่าฟองฟูแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ละ เราก็ใส่ตัวเผือกทอดของเราลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกค่ะ โดยตอนนี้เรายังไม่ปิดไฟนะ คลุกไปสักพักหนึ่งจนตัวน้ำฉาบเนี่ยเขาเริ่มแห้ง เริ่มเกาะกับตัวเผือกเนี่ยเราก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าต่อนะคะ จนกว่าน้ำเนี่ยมันจะแห้งไปทั้งหมดค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ ฉาบเขาจนเขาแบบน้ำเนี่ยเริ่มแห้งออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะ ยกเขาลงจากเตาแล้วก็นำมาเทใส่บนภาชนะ จะเป็นถาดก็ได้เป็นจานก็ได้ หรือว่าจะเป็นกระดาษไขแบบนี้ของเราก็ได้นะคะ หลังจากเทเขาออกมาเนี่ยก็กระจายเขาให้ แผ่ออกแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าสำหรับสูตรนี้เนยอาจจะเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นก็ให้ลดเหลือสักประมาณ ยี่สิบ กรัมก็ได้นะคะ สิบ กรัมหรือ ยี่สิบ กรัม อันนั้นก็น่าจะกำลังดีนะคะ แต่สำหรับใครชอบกินเนยจัดๆเนี่ย ไม่ ไม่ได้สนใจเรื่องความมันสักเท่าไหร่เนี่ย ก็สามารถใส่ตาม ตามเราได้เลยประมาณ สามสิบ กรัมนะคะ อันนี้หักให้ดูเลยว่าเขากรอบมาก แล้วก็เขาไม่ได้เหนียวติดกันเป็นแบบเป็นยางยืดอย่างนั้นนะคะ ก็ทำออกมาผลลัพธ์ค่อนข้างดีแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ เพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบทานเนี่ยแนะนำให้ลองทำทานเองนะคะ เพราะว่ามั่นใจได้เลยว่ามันสะอาดแล้วก็อร่อยสามารถปรุงแต่งรสได้ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ